ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍມີເລື່ອງທີ່ວ່າ ສຳນັກງານມາດຕະຖານກະເສດ ແລະ ອາຫານແຫ່ງຊາດໄທ ເປີດແຜນນໍາເຂົ້າແລະສົ່ງອອກຜັກໝາກໄມ້ຂອງໄທແລະຈີນ ປະຈຳປີ ພ.ສ. ສອງພັນຫ້າຮ້ອຍຫົກສິບຫ້າ ເຊິ່ງຮັບຮອງລົດໄຟຄວາມໄວສູງ ຄຸນໝິງຫານະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ ເຊິ່ງລາຍລະອຽດກ່ຽວກັບເລື່ອງນີ້ຈະເປັນແນວໃດ ເຮົານີ້ມາເບິ່ງນຳກັນເລີຍ ໂດຍໃນເມື່ອວັນທີ ยี่สิบสอง เดือนมังกรปี สองพันยี่สิบสอง สำนักข่าว The Reporter รายงานข่าวว่า ท่านพิสารพงษาทิต เลขาธิการสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติไทย เปิดเผยว่า ได้เกียมแผนนำเข้าและส่งออกผักหมากไม้ของไทยและจีน ประจำปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลังมีการเปิดให้บริการโครงการทางรถไฟ ระหว่างลาวจีน ช่วงปลายปีที่ผ่านมา โดยเป็นการจัดแผนรองรับสำหรับการเปิดเส้นทางรถไฟความไวสูง ระหว่างคุนหมิงหานครหลวงเวียงจันทน์ โดยเบื้องต้นได้ประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง บ่ว่าจะเป็นกรมศุลกากร กรมทางหลวง การรถไฟแห่งประเทศไทย ลานประมง และลานปศุสัตว์ เกียมความพร้อมด้านการส่งออกและนำเข้า สินค้าการเกษตร แบ่งเป็นแผนระยะสั้น ระยะปานกลาง และระยะยาว โดยปีที่ผ่านมาประเทศไทยสามารถส่งออกผักและหมากไม้ไปจีน มูลค่ารวมกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น ล้านบาท โดยสองในสามเป็นการส่งผ่านทางถนน เพราะมีความสะดวกกว่าการขนส่งทางเรือที่ประสบปัญหาการขาดแคลนตู้คอนเทนเนอร์จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า สำหรับการเปิดเส้นทางดังกล่าว จะอำนวยความสะดวกลดต้นทุนการขนส่งของไทยไล่ถึง สามสิบ หา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะเส้นทางผ่านพื้นที่ภาคตะเวนออกเฉียงเหนือ ผ่านลานศุลกากรหนองคาย ซึ่งเป็นจุดเชื่อมโยงการขนส่งไทย ลาว และจีน โดยท่านอลงกรณ์บุตรพล ประธานคณะเฮ็ดเวียกจัดเฮ็ดแผนแก้ไขบัญหาหมากไม้เศรษฐกิจดวงหน้า เปิดเผยว่า ໃນວັນທີ ยี่สิบเจ็ด เดือนมังกรนี้ จะลงพื้นที่จังหวัดหนองคาย และจังหวัดอุดรธานี เพื่อหารือกับผู้ประกอบการ ไทย สปปลาว และจีน ด้านโลจิสติกส์ เป้าหมายเพื่อร่วมมือกันสนับสนุน การส่งออกสินค้าเกษตร บ่ว่าจะเป็น ข้าว ยางพารา ผัก หมากไม้ กล้วยไม้ สินค้าประมง และสินค้าปศุสัตว์ บนเส้นทางรถไฟ สปปลาว หา สปจีน สำหรับฤดูกาลผลิตปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า และติดตามความคืบหน้าของนิคมอุตสาหกรรม อุดรธานี ลานการลงทุน อุตสาหกรรมเกษตรอาหาร และโครงการโลจิสติกส์พาร์ค ตลอดฮอดการใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ เช่น ไนโตรเจนฟรีเซอร์ และระบบกวดสอบย้อนกลับเพื่อส่งออก อันนี้ก็เป็นสิ่งทั้งหมดของเรื่องนี้ โดยเป็นเรื่องที่ว่าทางประเทศไทยนี้ เพิ่นนี่จะส่งออกและนำเข้าสินค้าบ่ว่าจะเป็นผักและหมากไม้ กับสปจีนโดยผ่านทางรถไฟลาวจีน ซึ่งเรื่องนี้ก็ได้มาจากสำนักข่าว The Reporter ของไทย ซึ่งสำหรับเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆของทั้งสามประเทศเลย ทั้งประเทศไทย ประเทศลาว และประเทศจีน ซึ่งประเทศไทยนี่ก็จะได้ส่งออกเนาะ ส่งออกบรรดาผักและหมากไม้อิหยังต่างๆ ไปยังประเทศจีน โดยผ่านเส้นทางรถไฟลาวจีน ซึ่งเพิ่นนี่ก็จะมีการส่งออกนี่ได้ไวขึ้น และลดต้นทุนในการขนส่งถึง สามสิบ หา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ซึ่งแต่ก่อนนี้เพิ่นก็ขนส่งผ่านรถบรรทุก แต่ว่าในปัจจุบันนี้เพิ่นก็หันมาขนส่งผ่านเส้นทางรถไฟลาวจีนแล้ว ซึ่งเพิ่นก็เห็นความสำคัญของรถไฟลาวจีนว่ามีข้อดีหลายส่ำใด และก็ขนส่งได้ไวหลายส่ำใด ซึ่งทางประเทศไทยนี่ก็เริ่มเห็นความสำคัญของทางรถไฟลาวจีน และเพิ่นนี่ก็จะมีการเชื่อมต่อเชื่อมทางรถไฟในอนาคตนำ ซึ่งสำหรับคลิปนี้ข้อยก็มาเพียงเท่านี้ละ ขอขอบใจหมดทุกคนได้ที่เข้ามาเบิ่ง แล้วเฮามาเจอกันใหม่คลิปหน้า